มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ให้ฟังกันแบบเพลินๆกันละกันนะ เพราะว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง เราไม่ทราบได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องมีการไปพูดคุยต่อรองกันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนแรกก่อนที่จะเลือกนายกเนี่ยส่วนสำคัญที่สุดอีกเรื่องคือการเลือกประธานสภานะคะ
ครับ
คนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะ
อืม
ก่อนที่จะมีการเปิดสภาเลือกนายกกัน ต้องเปิดสภาเลือกประธานสภาก่อน และประธานสภาคนที่จะได้เป็นประธานสภานั่นแหละ คือ คนที่มีความสำคัญและเป็นตัวจะบ่งชี้ได้เลยว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล
ก็ คนที่กลุ่มเสียงข้างมาก
ค่ะ
ก็ต้องเอาประธานสภาไว้
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ทีนี้เอาข่าวในตอนแรกๆก่อนนะคะ ข่าวในตอนแรกๆที่เขาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งของเก้าอี้ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะ ก็เขาก็มองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดถูกต้องไหมคะในการเลือกตั้งในรอบนี้ เพราะฉะนั้นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติก็ไม่ควรจะเป็นคนอื่น นอกจากคนในพรรคก้าวไกล แต่พอไปดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยตัวเต็งนะคะตามข่าวตอนนั้นตัวเต็งที่น่าจะมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลมี2คนด้วยกัน คนแรกก็คือคุณณัฐวุฒิบัวประทุม คนนี้เป็นแกนนำพรรคก้าวไกลเป็นว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ วัย 46 ปี แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือคุณธีรชัยพันธุมาศคนนี้เป็นว่าที่สสเขตกรุงเทพมหานครค่ะ คนนี้อยู่ในวัย 59 ปีสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่พรรคก้าวไกลวางตัวเอาไว้นะคะว่าจะได้ถูกเสนอชื่อด้วยความที่ประธานสภาเนี่ยต้องมีวัยวุฒินิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับ แล้วที่สำคัญเนี่ยที่น่าจับตามองก็คือว่าการทำงานในรัฐบาลถัดไปต่อจากนี้ ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ พรรคก้าวไกลจะขับเคลื่อน กฎหมายหลายฉบับ
อืม คือจะแก้จะเขียนใหม่เยอะเลย
โอ้เยอะเยอะมากแล้วล้วนเป็นกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อน
อืม
เป็นกฎหมายที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยเพราะฉะนั้นตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากในการจะควบคุมบรรยากาศ
อืม
ในการประชุมสภาได้เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นหนึ่งในกระแสข่าวนะคะจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ไม่ทราบแต่ว่าในข่าวนี้ออกมาแบบนี้